แปนอืดเปิดเลยค่ะ
เข้าไปข้างในตัวโลดเข้าไป
พุ่น เข้าไปพุ่นเลยค่ะ เป็นคลองออดหลอดเข้าไปเลยเนาะ
โอ้พูน
อุ้ยกลับบ่เห็น
พูน
โอ
เรียบร้อย้
ยดีค่ะที่มัดเสื้อไว้ค่ะ
ยก
ของเขาเสียเลยค่ะ
มีรุ่นมีรุ่น
ใส่อ่ะใส่กลับเพิ่นใส่ล่ะ อีหยังอีก อีหยัง ฮะอุ้ยป๊าด ตัวบักใหญ่ค่ะ ที่เด็ดเลย ใจปิ่งกบก่อนเลย
โอ้เอาใหญ่
<laughs> เออ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่กับสิ่งค่ะ สิใส่น้ำปลาผือหกๆริมน้ำนี่เนาะค่ะ แล้วก็นำ ขอบสระค่ะ พื้นที่ที่มันหกๆเนาะค่ะ นี่ค่ะใกล้ๆน้ำนี่ค่ะ เฒ่าตั้มเพิ่นใส่ไปแน่ล่ะค่ะเนาะ พุ่นน่ะงุ่มๆอยู่พุ่นค่ะ เดี๋ยวไปใส่กับนำกันค่ะ ใส่ไปจักหลังแล้วเฒ่าตั้ม
สองสามหลังแหละ
เป็นจั่งใดโอ้
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ใส่กับครับพี่น้องมื้อนี้
กับสิ่งต้องทำงานอีกแล้วมื้อนี้
เมื่อนั้นมาใส่เบ็ดโฟมมาเห็นครับ
<laughs> จ้า
มึงมาเบิ่งข้องครับพี่น้องมาเบิ่งข้อง
โอ้
โอ้ย
แปนอืดเปิดเลยค่ะ
เข้าไปข้างในตัวโลดเข้าไป
พุ่น เข้าไปพุ่นเลยค่ะ เป็นคลองออดหลอดเข้าไปเลยเนาะ
เป็นข้างใน
พูด โอ้ เฒ่าตั้มก็ตาดีคักเนาะ
นี
นี่ค่ะเฒ่าตั้มใส่แล้วค่ะเหยื่อสูตรเก่าสูตรเดิมค่ะมีห้ำข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือกเนาะ
่ ครับ นี่
แล้วก็ที่ลืมบ่ได้เลยดำๆนั่นค่ะขี้ไต้เนาะขี้ไต้ลนไฟค่ะ
ขี้ไต้ <laughs> ขี้ไต้เฮ็ดไว้จังซี่ เฮ็ดปีละเที่ยครับ
ใส่ได้ตลอดเนาะเฮาเนาะ
เฮ็ดเป็นก้อนเสียบไว้แล้วครับยามมันก็จูดแต่หน่อย
สำคัญคืออย่าให้มันหายค่ะ ถ้าหายนี่ก็คือเรียบร้อยเลยเนาะตัวนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs>
ถือกลับมาประมาณ10กว่าหลัง ใส่ได้จักหลังก็บ่รู้จัก
จ้ะ
เอาซ้ำที่ได้ก่อน
ค่ะ เราสิพายามจักรอบมื้อนี้
มื้อเช้ารอบเดียวเลย
เอาเช้ารอบเดียวเลยเนาะโอ้ยมักคักแล้วข่อยแนวนี้
<laughs>
<laughs> ไปซั่นน่ะเดี๋ยวเฮาใส่กลับก่อนเนาะจังท่าลุ้นนำกันเทื่อเดียวเลยตอนเช้าเลยค่ะ ไป
โอเคครับ
ลุยเลยเฒ่าตามเฮา
ไป
เบิ่งไปเรื่อย
หาเบิ่งอ้อมนี่แล้วครับ
ๆจ้ะ
ว่าเป็นหนูตัวเดียวว่าแรงหลอก
ได้เวลายามกลับเฮาแล้วค่ะ
นั่นเลยนี่ถึงนี่เนาะ
แม่น
มาพอดี
บุป่าเข้าไปเลย
ว้า เย่
เป็นหยังคือว้อย
เขานี่กล่องจนพูนอยู่
<laughs>
ไปครับหลังที่สอง
ไปเรื่อยๆค่ะ
ไอ้ของงำๆ ที่ไหน ไปขึ้นเลย ลงมอง
หลงคลองบ่เฒ่า เป็นหยัง ฮะ
เขากระจายเขากระจายกลับลัน
เขากระจายกลับลั่น
เชือกเชือกเชือกมันเชือก
ไส
มัน
ไสไส
กองเขากระจายแล้ว โอ้
อุ๊ยกลับบ่เห็น
พูน
โอ๊ย
เรียบร้อย ผมพี่น้อง
ดีดีค่ะที่มัดเสือกไว้ค่ะ ใส่งามใส่งาม
เปิดทิ้งเปิดทิ้ง
คือสิเข้าไปในฝั่งเนาะ
นี่
ใส่งามเลย เป็นไดหลังนี่ แนวใดอีก ฮะ แนวใด
บ่เห็นฮอดกองเขา
ป๊าด กองเขาเสียเลยค่ะ
ใช่พวกนี้ครับ
อุ๊ยเฒ่า
มีรุ่นมีรุ่น
ไสล่ะไสกลับเฮาอยู่ไสบัดนี้
นี่เสียกเสียก
เสือกโอ้
ดึงเข้าไปใน
ที่เฒ่าทำมัดเสือกไว้ค่ะอยู่
นี่ครับ
เห็นโตแล้วค่ะ
โอ้ย
โตบักใหญ่เลย
สูสีกัน
โอ้
เอาเดี๋ยวครับเก็บก่อนเก็บก่อน
คุณค่ะเดี๋ยวให้เฒ่าตั้มเก็บก่อนนะคะอุ้ยให้เห็นโตบ่ได้เด้เพิ่นนี่ <laughs> จัดการเฒ่าจัดการ <laughs> ใส่งามๆเลย
เลี้ยงหลัง
เออ <laughs> เอาใครอยู่เอาเสือกอันนี้ไว้เนาะเฒ่าเนาะ เอา
เฮ้ยสูสีกันเนาะ
แต้มที่สองค่ะเลี่ยงหลังเลย
ว่าแล้วนี่มาขวาง
หมานคักหมานคัก
ใช่ไหม
เสร็จเฒ่าต่ำจนได้
ครับไปต่อยังเหลืออีกอยู่
ไป เรื่อยๆค่ะโอ้บ่ทันได้เครื่องทางอยู่เด้นี่ อีหยังอีก
ตุ้ม
อีหยัง
กิน
ฮะ
โอ้หลังนี้ยังอยู่แสดงว่าหลังนั้น เดี๋ยวเอาหลังนี้หลังนี้ครับ
เดี๋ยวเคลียร์หลังนี้ก่อนค่ะ
รุ่นครับ
มันคือติง อ๋อโอ้ขี้ตม
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
อุ้ย
ไส
กบกบ
ม่วย ผิดคิวบ่เดี๋ยวนี้
คิวมากเลย
ไสโอ้ยถกขาบ่ได้
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะออกมาเดี๋ยวจะย่างมา
ขี้ตม ขี้ตม
ถ่ายยัง
กบบ่ติ
กบกบ
โอ้
กูนะฮะ
เดี๋ยวค่ะถอยก่อน ถกขาบ่ได้เลยขี้ตม
เชือก กบจังไหนมาติด
<laughs> มันก็มาหากินล่ะเฒ่า เพิ่นก็สิย่างเหยียบติ ถ้าแม่นบ่มัดไว้แฮ่งสิจังเด้อนี่เด้อ
ลงน้ำเลย
ลงน้ำไปเลยเสียไปเลยตินี่ ลุ้นเบิ่งค่ะสิโตใหญ่บ่นี่เนาะ
โอ้ตียุกยุกยุก
ใหญ่บ่ล่ะ โอ้โห กบใหญ่ค่ะ
ครับเดี๋ยว
โอ้ย
กดก่อนกดก่อน
กบติดกับ
กดก่อนบัน
เอาจัดการก่อนค่ะ <laughs>
มาจังได
ผิดคิวค่ะ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยไป
มาครับ
ลงถุงเก็บแต้มค่ะ
ไปต่อ <laughs>
อ่อนซ่อนกบหลายกว่านี่ได้นี่มาพี่มาเอาถุงมาให้คอยบัน ไป
แต่ว่าก็เคยถือหลายเที่ยวได้ถือกบ
ถือเอากลับเจ้าซะ แม่นอยู่ เคยถืออยู่ห้วยเนาะเฮาเนาะ
ไป นี่ครับ
คือว่าหลานกลับมาหาอยู่หากินใกล้น้ำค่ะ
หมานเถอะวะ
<laughs> อุ้ยเอิ้นว่าเลี้ยงหลังได้บ่นี่เนาะขันหลังหนึ่งเนาะเฒ่าตำเนาะ เออ เอา ลุ้นไปเรื่อยๆค่ะใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เป็นไดหลังนี่ ตัวนี้ปกติ
หลังนี้หูใหม่ๆอยู่
ฮะ
คล้องไป ที่ใด โบราณ
บ่ลั่นก็เก็บเลยเฒ่าเพราะว่าเราได้โตแล้วบัดห่าเทื่อคิดอยากก็จั่งค่อยมาใส่ใหม่คันแม่นมันยังอยู่นะ
เก็บเลย
ไปเรื่อยๆค่ะ
การกลับห้องงาน
<laughs> เช้าๆจั่งซี้ก็อากาศดีอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ช่วงบ่เกิน10 โมงเช้านี่ก็บ่ร้อนบ่อ้าวปานใดดอกค่ะ
ช่วงบ่ายมาว่ามันต้มน้ำ
<laughs>
น้ำเปิดไฟแล้ว น้ำต้มเลย
ไป นะ เป็นไดหลังนี่
ครับบ่เห็นเขา
นี่อุ้ยแนวใดอีก
อีกแล้ว มีรุ่นมีรุ่น
กลับเสียค่ะ
เห็นแต่กองเขา
ใส่ละเสือกเฮาบัดนี้ ดึงไว้ดึงไว้ อู้เข้าในป่า
โอ้เขาในป่า
เอ้า
เดี๋ยวเพิ่งดูแม่นยัง
เป็นรูเข้าไปเลยค่ะเป็นโพรงเลย
ต้องระวังนี่
เบิ่งเด้อเฒ่าเด้อ
เข้าไปลึกเลย
หือ
เข้าไปลึกเลย ไม่ใช่
ลื้อเลย
ของว่า หลุดแล้วบ่
โอ้คือดึงเข้าไปคักแท้
เฮ้ย
อิหยัง ตัวใหญ่บ่
กบอีกเด้
กบ เอ้า ผิดคิวอีกแล้วติ
กบอีกเด้
กบค่ะกบ โอ้เฒ่าตำ โอ้ขะย้อนมันดึงเข้าไปปานนั่น
โอ้ยตัวนี้
ปาด ตัวบักใหญ่ค่ะ อู้
เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน
เออกบใหญ่กบใหญ่เดี๋ยวให้เฒ่าตำปลดก่อนเนาะค่ะปาดคือหมานแท้มื้อนี้
หัน โอ้กูเด้อ
<laughs> ตัวบักใหญ่เลยเนาะสุดยอดเลย อ่ะลงถุงไป อู้มื้อนี้หมานแฮงค่ะ ม่วนเลยแบบนี้
อี
อู้ผิดคิวสองเลย
ไป
ว้า
หลังสุดท้าย
อีกหลังหนึ่งเนาะเนาะ ไป ขุดสระไว้มันดีจั่งซี้นี่เอง
หลังสุดท้ายบ่ติด
ฮะบ่ติดบ่เฒ่า
บ่ติดบ่ติด
บ่ติดก็กู้มาเลย
ทำเยอะคักแล้วเว้ย
อุ้ย หมานคักล่ะค่ะมื้อนี้ บ่ธรรมดาค่ะสุดยอดเลย เดี๋ยวคิดก่อนเมนูสิเฮ็ดหยังหมานแฮงคิดบ่ออก
เฮ็ดกินเช้านี่เนาะ
เฮ็ดกินเช้าเลย
บ่ได้กินโดนแล้ว
เนาะเฮาลงไปเฮ็ดอยู่พู้นเนาะเถียงนาเฮาพู้นบ่
โอ้คือ
เนาะอากาศดีๆแนวนี้ไปค่ะถ้ากินข้าวเช้านำกันค่ะ
ไปครับ กินข้าวเช้าอยู่เถียงนำกันครับ
จ้า
สุดท้ายเฮาครับ
โอ้ย พัดปลิวออกเบิดอะ
ปลิวนำลมเบิด นี่แหละครับ
<laughs> ลมแฮง
ผักสะตัน ใบบักหลอดเนาะที่เฮาเก็บเนาะ
จ้ะ แม่น
แล้วก็มีกะเพราหน่อยหนึ่ง
แม่น
อู้เข้าใกล้ก็บ่ได้ ฮ้อนแฮง
<laughs> ไฟฮ้อนเนาะ <laughs>
เออ
เข้มข้นแฮงมื้อนี้
ครับครับ แซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
ได้กันได้ที่แล้วออกเลยครับ นี่กบครับ
เออ
สุกแล้วไปเฮา
มา
ไปเลยเถอะ
เอาได้ที่ละเอาไปสาม
อึ๊บ
เอ้ากบก็เอาไปเลยเนาะ
จ้า นะแค่นี้ก่อน
อืม
เอากบ
กบก่อนบ่ อึ๊บ
กบยังมาติดกับ
คือติด
<laughs> คนมาเนี่ย
<laughs>
<laughs> อืม
น้ำที่จะได้กับมา
อืมกินเขาก็จำหมกหู
มันก็ถืกหลายเที่ยวที่พอแต่มันใส่คู่หัวก็ถืกดิ
อืม
กบ
เออ
มันกินข้าวซื่อไหม
อืม
นี
ร้อยกบเนาะ
่
มันหิวคนบ่
มันย่างเลาะนั่นแหล้ว
มันก็เลาะเข้ามาทั้งคืนเนาะ
ตัวนี้ที่เด็ดเลยนี่
พี่เด้ บ่ได้ก็มักได้ขัวหนู
เอาเบิดโลดเป็นหยังนะพ่อหรือสิจงโอ้จงไว้ให้ลูกสาวหลามจักหน่อยเนาะ
โอ้ย จงแหน่ลูกเอ้ยมันบ่เบิดดอกมันหลายอยู่
ซ้ำนี้เรากินบ่เบิดดอก
แต่ว่าจริงๆเอาให้เพิ่นไปปิ้งแล้วเด้ตัวหนึ่งล่ะ
เออ
นี่แมงวันก็เริ่มมา
เออโอเค
มีคนอ่อนซ้อนขากบแล้วเด้บาดนี้ <laughs> มาค่ะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
โอ้ แนวมากเกินมามาพี่น้องมา
เอาเลยครับมาเด้อ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
นี
แซ่บ่อีหลี
อาหารบ้านเฮาค่ะมื้อนี้
ข้อยกินตัวนี้มันข้อย
เนาะ
อืม
ปิ้งกบเนาะ ตำบักหุ่งค่ะ
กบติกลับ
อาหารบ้านเฮา <laughs> เต้นกุยุกุยุอยู่เนาะเฒ่าเนาะอุยุอุยุอยู่ว่ะ
เพิ่นมามัดเชือกไว้พากลับลงน้ำนี่
เพิ่นสิมาเลียห่ำนี่เนาะ
เออ มันก็หาอยู่หากินก็บ่ฮู้นะอาจจะเหยียบนั่นแหล้วเออ
อืม
เอาลุยเลยเฮา
ก็เลาะหากินกลางคืนเนาะ
เออ
ใส่ลูกโดดนำ
เข้มข้นแฮงแล้วก็เปื่อยดีแฮง
โอ้ มีไง เป็นเสียบครับ
เป็นไดเข้าท่าบ่เข้มข้นแฮงอีหลีเด้มื้อนี้
เออเห็นแล้ว
เข้มข้นเข้มข้น
แซ่บๆเออ พ่อตา <laughs> นี่หลักฐานคามือแฮงขาโอ้ย <laughs> กินพ่อกิน
ขาที่สองเลย
<laughs> <laughs> เพิ่นพอใจเพิ่น
เนี่ยมากเว้ย
ขาหายไปกับตาเลย
ขากบกับตำ
<laughs>
เอาทั้งดี ไปหากินซะเลย
ไม่ไผได้กินนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวโลดเนาะช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวโรด
เออ
ทำมันติดกับมันเดี๋ยวด้วย
<chuckles> <laughs>
ไปหาไสนี่แล้ว
เออ ว่ามื้อนี้อากาศดีค่ะยามมื้อเช้าเนาะลมเย็นดี ช่วงเช้าไปหาประมาณ4โมง5โมงเช้านี่อากาศดีอยู่ค่ะเนาะ
เสียงมากโอ้ย
แต่ว่าเที่ยงไปหาบ่ายนี่โอ้ย
ลม
ลมร้อนเนาะบัดนี้เนาะเป็นลมร้อนเนาะ
พัดอยู่ ลมพัดอยู่แต่ว่าหัก
ผม
เออ
เอาตับนี่ฮะ
<chuckles>
ลองมันตับ
บ่ทันได้ชิมเลยแม่นบ่
บ่
อืม
เหมือนชิมมันเป็นยังไงเหมือนบ่ได้กินโดนเติบไปเลย
แซ่บแล้วเนาะ เป็นไดแซ่บสมหนูว่าบ่
แซ่บแซ่บ
ยังว่ามันแซ่บยังว่า
เอาเห็นหอมนี่ดูเรื่อง
เบิ่ง เอาไว้อยู่ พ่อตาข้อยแซ่บปิ้งกบกับตำบักหุ่งแรงบาด <chuckles> แม่ฟ้าวกินเด้อแม่ บ่ทันพ่อตาอีหลีเดะ <laughs> พ่อตากินหมดก่อนเลย <chuckles>
แล้ว แม่เรามาเข้ากับคือพอหรอก
ว้า <chuckles> เอ้ยอย่าว่าบ่มักนี่แม่
มาสวงมัน
กินแม่กิน
โอ้น้ำสมุนไพรกินเรื่องนี้เลยเรื่องหนูเฮา
<chuckles> ขัวใส่พริกแห้งเด้
เอาสตัน
แจ๋วบ่พ่อ
เดี๋ยว
ถึงขั้นยกโป้ให้ถือว่าแซ่บแรงเด้นี่
แซ่บแห้ง เปื่อยดีนะหนู
<laughs> เปื่อยดีเนาะพ่อเนาะ หุมดีแรง ถูกถาดคักแหล้ว <laughs> อ่ะคันซั้นเดี๋ยวปูก็สิกินข้าวก่อนเนาะค่ะกะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
หาฝนเนาะแม่เนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้
หาฝนกบก็สิออกดี
ว่า
ถ้าฝนตกนี่มันก็
แซ่บบ่เนาะ ตำบักหุ่งก็พอดีเนาะมันเผ็ดเนาะ